โลกในยุคปัจจุบันเป็นโลกแห่งความผันผวนไม่แน่นอน มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอย่างรวดเร็ว ทั้งเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลต่อวิถีชีวิต สังคม เศรษฐกิจ การเมืองและการศึกษา ดังเช่นสถานการณ์โรคอุบัติใหม่ ที่เกิดจากการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว มีผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ทำให้ทุกคนต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ เด็กปฐมวัยกับการเรียนรู้ในวิถีชีวิตใหม่ วิถีชีวิตใหม่หรือ New Normal หมายถึงความปกติใหม่หรือฐานชีวิตใหม่ เกิดจากสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคยมาก่อน หรือเป็นสถานการณ์ทั่วไปที่กลายเป็นมาตรฐานปกติ ทุกคนจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิด วิธีการเรียนรู้ วิธีสื่อสาร วิธีปฏิบัติและการจัดการ ในการดำรงชีวิตที่ผิดไปจากวิถีเดิม ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นความปกติใหม่ในที่สุด โดยหนึ่งในสถานการณ์นั้น คือการที่เด็กจะต้องเรียนรู้ในลักษณะ Home Based Learning ที่ต้องร่วมมือกันระหว่างโรงเรียน ครู ผู้ปกครอง อย่างเหมาะสม ภายใต้ความพร้อมและความแตกต่างของแต่ละครอบครัว แล้วการออกแบบการจัดกิจกรรมวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีสำหรับเด็กปฐมวัยจะทำได้อย่างไร การจัด Home Based Learning เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีสำหรับเด็กปฐมวัย จำเป็นต้องใช้ของเล่น ของใช้ในชีวิตประจำวัน และอุปกรณ์ดิจิทัล เข้ามาเป็นส่วนสำคัญในการจัดประสบการณ์ โดยการสนับสนุนของผู้ใหญ่ โดยมีหลักการดังนี้ หนึ่ง ใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ สอง เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงในเด็กทุกคน สาม ใช้เสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ครอบครัว ครู และเด็ก สี่ เพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างผู้ใหญ่กับเด็ก และเด็กกับเพื่อน โดยทุกคนได้มีส่วนร่วมในการลงมือทำ ได้สื่อสาร ได้เรียนรู้ และได้สร้างสรรค์ รูปแบบการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี สำหรับเด็กปฐมวัยในวิถีใหม่ สามารถจัดได้ตามแนวทางดังนี้ การเรียนรู้ออนไลน์เป็นการจัดตารางกิจกรรม รายละเอียด และวิธีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตลอดจนสื่อต่างๆผ่านทางออนไลน์ ให้ผู้ปกครองส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กที่บ้าน จากการสนับสนุนของครู โดยผู้ปกครองอาจนำของเล่นของใช้ มาให้เด็กทำกิจกรรมวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องอากาศ เพื่อให้เด็กๆได้รู้ว่าอากาศมีตัวตน ไปพร้อมๆกับครูและเพื่อนร่วมชั้นเรียน การเรียนรู้กึ่งออนไลน์ ครูอาจจัดตารางกิจกรรม รายละเอียดและวิธีการจัดกิจกรรมทางออนไลน์ และจัดส่งสื่ออุปกรณ์ให้ที่บ้าน หรือนัดผู้ปกครองมารับที่โรงเรียน และใช้วิธีสื่อสารผ่านทางแอปพลิเคชัน หรือโซเชียลมีเดีย เช่น ครูอาจส่งใบกิจกรรม และวิธีการจัดกิจกรรมคณิตศาสตร์ผ่านกลุ่มไลน์ เพื่อให้ผู้ปกครองจัดกิจกรรมคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวัน โดยให้เด็กได้ทำอาหารร่วมกับผู้ปกครอง เด็กจะได้ฝึกการตวงส่วนผสมต่างๆ การเรียนรู้แบบออฟไลน์ โดยมีการเยี่ยมบ้าน จัดเตรียมตารางกิจกรรม รายละเอียดวิธีทำกิจกรรม และสื่อการเรียนรู้ต่างๆ เช่น คลิปการจัดกิจกรรมให้ผู้ปกครอง และสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ อาจจัดหน่วยการเรียนรู้รายสัปดาห์ เพื่อให้เด็กได้ทำกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครอง เช่น หน่วยการเรียนรู้ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี ให้เด็กได้เลือกใช้เครื่องมือง่ายๆในการทำอาหาร หรือปลูกผักสวนครัว อาจให้เด็กได้ฝึกออกแบบประดิษฐ์ของเล่นหรือของใช้ การเรียนรู้โดยผู้ปกครอง เด็กที่มีความพร้อมสูง อาจเปิดโอกาสให้ผู้ปกครอง เลือกวิธีการดูแลเด็กที่บ้านด้วยตนเอง ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับการจัดการเรียนรู้ในวิถีใหม่นี้ ครูควรออกแบบโปรแกรมการเรียนรู้ที่มีความยืดหยุ่นและสร้างสรรค์ ให้เหมาะกับเด็กแต่ละคนหรือแต่ละครอบครัว ซึ่งต้องคำนึงถึงพัฒนาการของเด็กในแต่ละช่วงวัย ทั้งทางด้านอารมณ์และจิตใจ ด้านสังคม ด้านการดำรงชีวิตในบ้าน ช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เด็กจะได้เรียนรู้ทักษะชีวิตการดูแลตัวเอง และรับผิดชอบกิจกรรมในชีวิตประจำวันที่บ้าน โดยข้อควรคำนึงในการใช้เทคโนโลยีที่สำคัญคือ ควรมีผู้ปกครองกำกับและดูแลอยู่กับเด็ก รวมถึงระยะเวลาที่ให้เด็กอยู่หน้าจอไม่ควรนานเกินไป การเรียนรู้ของเด็กปฐมวัยในสถานการณ์นี้จะเกิดขึ้นได้ ต้องอาศัยความพร้อมและความร่วมมือของผู้ปกครอง โดยต้องจัดสรรเวลาให้ดี และเตรียมความพร้อมของเด็ก โดยฝึกวินัยและความรับผิดชอบ ควรกำหนดเวลาเรียนและทำกิจกรรมที่ชัดเจน มีกิจกรรมให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติ มีเวลาให้เด็กได้เล่นอิสระ และควรจัดพื้นที่การเรียนรู้ให้เด็กได้เล่น นอกจากนี้ควรเตรียมสื่ออุปกรณ์สำหรับทำกิจกรรม และช่องทางติดต่อสื่อสารทางออนไลน์กับโรงเรียนให้พร้อม สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ก็ไม่อาจหยุดยั้งการเรียนรู้ได้ ถ้าทุกฝ่ายร่วมกันส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย